สวัสดีครับนะฮะเหน่งตนคนกล้าทำมาอีกแล้วครับผมนะฮะ วันนี้นะครับก็นะครับ เป็นฤดูกาลนะครับ หน้าแล้งนะฮะกำลังจะทิ้งไปนะฮะหน้าฝนกำลังจะมาครับ ก็เปิดหน้ายางได้สักพักแล้วนะฮะเปิดหน้ายางได้สักพักแล้วนะฮะและช่วงนี้นะฮะฝนก็เพิ่งตกไปนะฮะประมาณ สองสาม รอบแล้วนะครับ นะฮะช่วงเดือนมีนานี้นะฮะ ฝนตกดีมากๆครับมาก่อนฤดูกาลนะครับก็โอเคนะครับก็อยากให้เพื่อนเห็นว่านะฮะช่วงเปิดหน้ายางนะฮะ กำลังรับหน้าฝนนะครับน้ำยางมันเริ่มออกนะฮะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์น้ำยางก็ข้นนะฮะเพราะว่าเราก็ได้บำรุงดูแลรักษานะฮะ โอเคนะครับก็มาดูกันเลยครับไม่ให้เสียเวลานะ อ่ะ กรีดกันง่ายๆครับ เปลือกนิ่มมากนะครับเปลือกนิ่มมากนะฮะ นะฮะนี่ ผลนะฮะจากการที่เราได้ดูแลนะฮะแบบประจำประจำนะฮะ เช่นนะฮะ เรานะฮะหลีกเลี่ยงนะฮะเคมีนะฮะเราใช้ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่เหลือคือ อินทรีย์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ทั้งทาหน้ายางพ่นหน้ายางแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะฮะก็ต้นทุนนะฮะ ก็เรา เซฟจากเดิมๆมานะฮะ ครึ่งหนึ่งนะฮะ จากที่เราต้องเติมแบบเต็มร้อยนะฮะแต่ตอนนี้นะเซฟมาประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์โอเค มาดูต้นต่อไปครับ อันนี้กระถางจัมโบ้เลยนะฮะกระถางจัมโบ้ อ้าวเตรียมพร้อมก่อน อ่ะทำ ทำให้พร้อมนะฮะโอเค ไปกันเลยครับ ทีก็ง่ายๆครับ กระชากกระชากดึงดึงดึง ตามที่เพื่อนๆถนัดนะฮะไม่ต้องไปซีเรียส สุดท้ายเดี๋ยวก็ฝีมือเอง นะนี่คือการดูแลบำรุงรักษานะฮะ ช่วงนี้เวลานะฮะ ตีห้ากว่าจะหกโมงเช้าแล้วท้องฟ้าสลัวสลัวนะฮะเดี๋ยวผมปิดไฟให้เพื่อนๆดูนะครับ ปึ๊บ อ่าเดี๋ยวปิดไฟอีกดวงหนึ่งนะฮะ ปึ๊บ นะฮะเห็นไหมฮะตอนนี้เห็นหน้ายางแล้วอ่ะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับพื้นที่นะฮะตอนนี้นะมันเริ่มเตียนเริ่มกว้างขึ้นนะฮะแล้วก็เห็นท้องฟ้านะฮะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมันจะมาอีกแล้วนะฮะในเดือนมีนานะฮะพศหกสี่นะฮะวันนี้ ก็ขอบคุณนะฮะเพื่อนๆนะฮะ ที่ได้ติดตามนะฮะเหน่งตนคนกล้าทำนะฮะส่งกำลังใจนะฮะถูกใจนะฮะอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะฮะกดแชร์ให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ